สวัสดีจ้าทุกคน Hello everyone นี่นะคะเพื่อนๆ วันนี้หนิงก็พาเข้าป่า เนาะมาชมดอกบลูเบอร์รี่ปีนี้ดกมาก นี่ โอ้โห นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกบลูเบอร์รี่ดกมาก ปีนี้เนาะ นี่ นี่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  โอ้ย ฝากถึงคนเก็บบลูเบอร์รี่เด้อปีนี้ มาได้บ่เนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ก็หวังว่าจะให้รัฐบาลเขาเปิดประเทศเร็วๆนะคะเพื่อนๆ เบิ้งจ้ะพาดดอกบลูเบอร์รี่ นี่ อะไรจะมีความสุขเท่าใดเข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าป่าชมธรรมชาติเบิ่งต้นหนึ่งได้นี่พี่น้อง บันเทิงบันเทิงปีนี้ นี่เนาะ สวยๆเนาะ นี่ ดอกบลูเบอร์รี่ ป่าฟินแลนด์ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่อู้ย ดอกบลูเบอร์รี่คือดกแท้ เบิงจ้ะเบิงเบิงเบิง ดอกบลูเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ นี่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  ดกดกดกคักดกแน่ นี่ แต่ว่าจะติดลูกบ่นั่นนิ้งบ่ฮู้เด้อจ้ะเด้อ แต่ว่านิ้งให้เบิ่งดอกมันจ้ะ นี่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  เบิ่งจ้ะพี่น้อง ป่าบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์นะคะเพื่อนๆ นี่ ฟินแลนด์ก็จะมีบลูเบอร์รี่ป่าเนาะ นี่ บลูเบอร์รี่ป่านะคะเพื่อนๆ บลูเบอร์รี่ in Finland นะคะ นี่ นี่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 ป๊าดพี่น้อง ดกคักดกแน่ ป๊าดป๊าด เบิ่งจ้ะ นี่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  บลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์เนาะ นี่เนาะจ้ะเนาะ ป๊าดปีนี้ดกจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นี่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  พามาชมดอกบลูเบอร์รี่ป่านะคะเพื่อนๆ นี่ นี่เนาะ อุ้ย นี่เนาะ นี่ก็จะมีพี่ๆที่เขาเคยมาเก็บบลูเบอร์รี่นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะถามนิ้งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นิ้งกะภาวนาขอให้โลกหายไวๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ ภาวนาให้ฟินแลนด์เปิดประเทศนะคะเพื่อนๆเนี่ย พี่น้องเฮาก็สิได้ มาเก็บบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ แต่มาทำมาหากินจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยโรคระบาดสองบาท โรคระบาดสองบาทระบาด กลายเป็นว่าเดือดร้อนทั่วโลกเลยจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ นิ้งก็ ภาวนาให้ ฟินแลนด์เขาปลดล็อกเนาะ นี่ นี่ ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่ได้โม้เด้อ นี่นี่เบิ่งจ้ะ ดอกบลูเบอร์รี่ อู้ย เบิ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิบ่ดกทุกป่าดอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นิ้งมาเห็นพอดีนี่ นี่นี่นี่ดอกบลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ มึงมึงมึงสิพาเบิง นี่จ้ะ นี่นี่ต้นบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะนี่ เบิงมันดอกจ้ะพี่น้อง นี่แต่ว่านิ้งก็บอกได้เลยเนาะว่าบลูเบอร์รี่มันก็สิบ่ได้ดกทุกป่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าพามาเมืองก่อนนี่จ้ะป่านี่ดูดกแห้ง นี่จ้ะ ป๊าด โอ้ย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  อยากให้ฟินแลนด์ปลดล็อกประเทศนะคะเพื่อนๆ พี่น้องเก็บบลูเบอร์รี่เฮาสิได้มาเก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งจ้ะ ดกแห้ง นี่จ้ะพี่น้อง อู้ตาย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 พุ่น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 เดี๋ยวสิพาหมุนปลามาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มันดกอีหลี นิ้งดีใจเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เบิ่งจ้ะ ดอกมัน นี่เนาะ นี่มันก็จะน่าจะฟื้นตัวเนาะสองปีที่แล้วนะแห้งคักพี่น้องมันแห้งมันแห้งจน ต้นบลูเบอร์รี่ตายเนาะจ้ะเนาะนี่ นิ้งว่ามันกำลังฟื้นฟูเนี่ย ปีนั้นมันแห้งแล้งโพดนี่ มันแห้งแล้งโพด ต้นบลูเบอร์รี่มันตายเนาะปีนั้นเนาะสองสามปีที่แล้วนะจ๊ะพี่น้องนี่ ป๊าดพี่น้อง ดกดกดกเดี๋ยวพาเบิ่งต่อเดี๋ยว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  เบิ่งจ้ะเบิ่งต้นนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งสะออนหลาย แม่นหยังนี่ ป๊าด นี่จ้ะพี่น้อง โอ้โห นี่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 พี่น้องดอกบลูเบอร์รี่ นี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ดอกบลูเบอร์รี่ป่านี่เนาะ โอ้ นี่เนาะ สวยๆอ่ะ เบิ่งจ้ะ อืมดูความดก เบิ่งจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งจังใด ชัดๆนี่เนาะ เบิ่ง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  โอ้โห นี่เนาะ สีชมพูสวยมาก นี่ นี่เนาะ อือหือ นี่ โอ้โห ว้าว ตายตายดอกสีชมพู สวยสวยสวยเป็นป่าเลยนะคะเพื่อนๆโอ้ โอ้ โอ้ดอกบลูเบอร์รี่ ดอกสีชมพูจ้ะนี่ ดอกสีชมพูน่ารักเนาะนี่ ป๊าดถ้าติดถ้าติดลูกนี่ดกคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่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  ว้ายเนาะจ้ะพี่น้อง ถ้าว่าติดลูกเบิดนี่โอ้ยเอิดเติด นี่ มวนมวนเก็บนี่ ว้าพี่น้อง สะออนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เบิ่งดอกบลูเบอร์รี่สีชมพูน่ารักมากเลยอ่ะนี่เนาะ นี่ ว้าว นี่เนาะ นี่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  โอ้ย เบิ่งจ้ะดอกบลูเบอร์รี่งามงามคักงามแน่ เบิ่งจ้ะพูดเป็นป่าจ้ะพี่น้องนี่เนาะ เนาะจ้ะพี่น้องนิ้งกับพามาเมืองอีกป่าหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ถือว่า ถือว่าดกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ดูบอกดอกบลูเบอร์รี่แล้วถือว่าดกอ่ะเนี่ย ถ้ามันติดหน่วยเด้อพี่น้อง นิ้งก็ยังบ่ฮู้ว่ามันจะติดหน่วยบ่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่ บางเทื่อมันก็บ่ติดหน่วยจ้ะนี่ นี่เนาะ โอ้ยดกดกพี่น้องดก นี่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  ป๊าดบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์เนาะจ้ะพี่น้องป่ามันก็จะบ่ได้แบบว่าคือเขาปลูกเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยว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 พาไปชมที่อื่นต่อเนาะจะพี่น้องมาเมืองอีกมองนี้ อือหือ โอ้โห บอกได้คำเดียว ว้าว เนาะ นี่ โอ้โห อืมต้นเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย ต้นเดียวเลยโอ้ยลมแห้ง นี่จ้ะ โอ้ย นี่ เพลินเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่งจ้ะพี่น้องต้นน้อยๆเนาะจ้ะเนาะนี่บลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์มันก็จะต้นแบบเตี้ยๆเนาะนี่ บางต้นก็สูงบางต้นก็เตี้ยเบิ้งพี่น้อง ถือว่าดกอยู่เด้อจ้ะเด้อ ดอกมันอะ นี่แมงภู่กำลัง กินนะนี่เนาะ กำลังกินดอกเดี๋ยวก็เป็นลูกนะคะเพื่อนๆนี่อู้ภาวนาให้ติด ภาวนาให้ติดนะคะเพื่อนๆเนี่ย ภาวนาให้ติดติดผลเนาะนี่ โอ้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  ตายตายตายปีนี้ผลไม้ ถ้าจะเยอะ นี่เนาะ อือหือ โอ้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  ดก อืม นี่ โอ้พี่น้อง สะออนสะออนสะออน สะออนมากนี่ขอบอก นี่ โอ้ ป่าฟินแลนด์ อุดมสมบูรณ์มาก นี่ เบิ่งจ้ะ คุณจ้ะ นู่นเนาะ ว้าว นู่นจ้ะ ถ่ายให้ดูโอ้ย ป่านี่มันสิอยู่น้ำอันนั้นเป็นไม้เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่จ้ะ นู่นจ้ะ นี่ละจ้ะ โอ้ อู้ เบิ่งจ้ะ โอ้ยสะออน นิ้งสะออนนิ้งดีใจบอกบ่ถือพี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่เนาะ อือหือ เป็นป่าพี่น้องเอ้ยพุ่น อ่ะโอ้โห ดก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 พี่น้อง เบิ่งจ้ะ ดกดกเด้อปีนี้เด้อ นี่เนาะ จ้ะ อือหือ นี่เนาะ อืม โอ้โห อืม ดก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 พี่น้อง นี่เนาะ ดกดกถือว่าดก ถือว่าดกมาก เบิ้งจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ หนิงก็ไม่ได้ถ่ายที่เดียวนะคะเพื่อนๆหนิงย้ายย้ายย้ายที่ไปเรื่อยๆเนาะเบิ้งจ้ะพี่น้องเบิ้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 ง ถือว่าดกอยู่นะ แต่ว่าก็ยังโมโหเนาะว่ามันจะจับลูกบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ เดี๋ยวหนิงให้เบิ้งเรื่อยๆเนาะ นี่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  นี่ ต้นน้อยๆเตี้ยๆนี่จ้ะ นี่ โอ้ถือถือว่าถือว่าดกถือว่าดกบลูเบอร์รี่ดอกสีชมพู แต่ว่าถ้ามันเป็นหน่วยแล้วเพิ่นก็จะเป็น แรกๆจะเป็นสีเขียวมองบ่ใครเห็นดอกจ้ะพี่น้องใบเพิ่นบังเนาะจ้ะเนาะ เป็นสีเขียวแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิเป็นสีบลูแล้วจ้ะ สีน้ำเงินเนาะ เขาจังเอิ้นบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะ โอ้โห นี่เนาะ เบิ่ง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 ป่าบลูเบอร์รี่ฟินแลนด์พี่น้อง นี่เนาะ มันก็จะเป็นต้นที่แบบว่า ติดดินบ้างต้นสูงบ้างเนาะนี่ นี่มันก็จะบ่คือบลูเบอร์รี่ปลูกเด้อพี่น้องเด้อบลูเบอร์รี่มันอยู่ในป่านี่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  นี่ทุกคนมีสิทธิ์มาเก็บกินได้ เนาะนี่ นี่ ถือว่าดกนะคะเพื่อนๆนี่ นี่เนาะ นี่บลูเบอร์รี่ป่า นี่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  มันก็จะบ่คือบลูเบอร์รี่ต้นเด้อพี่น้องเด้อมันคนละอย่างกันจ้ะนี่ แต่บลูเบอร์รี่ป่าอร่อย รสชาติดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆนี่ นี่เบิ่งจ้ะ หืม โอ้โห นี่เนาะ เบิ่งพี่น้องต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ถ้ามันติดนะ เนี่ย ถ้ามันติดลูกนะ นิ้งคาดว่ามันน่าจะติดอยู่ เพราะว่าทุกปีนิ้งมาเบิ่งดอกมันมันก็ มันก็ซ้ำเท่าที่มีดอกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง นี่เนาะ เบิ่งจ้ะ ป่าบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆนี่ โอ้ย ดกอยู่เด้อ นี่ ปกติทุกปีนิ้งมาเบิ่งน่ะมันบ่ได้ดกปานนี้เด้พี่น้อง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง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  นี่ โอ้โห ป๊าดพี่น้อง โอ้ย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 เบิ่งจ้ะ ดอกบลูเบอร์รี่ เบิ่ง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 แต่ละต้น โอ้โห เนาะ เบิ่ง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 เดี๋ยวนิ้งให้เบิ่งนี่จ้ะ นี่เนาะ แต่ละต้น บอกเลยว่า บันเทิงนะปีนี้ นี่ บันเทิงจ้ะพี่น้องบันเทิง นี่นะจ๊ะพี่น้องเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่เพลินๆเนาะนี่ นิ้งก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคนที่เขามาเมืองเขามาติดตามกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนิ้งจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยทั้งน้ำปลาทั้งน้ำผลไม้ทั้งเห็ดทั้งหยังนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวนิ้งจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ นี่ คลิปนี้นิ้งก็ จบแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ ขอบคุณเด้อจ้ะที่เขามาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะเนาะช่องน้อยๆของนิ้งนี่จ้ะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะยามมัน ยามมันมีลูกมีหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิพามาเก็บจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันคลิปใหม่จ้ะ Thank you for watching. See you next video.